การหาข้อมูลซ้ำในคอลัมน์เดียวกันด้วย Excel และ Access นะครับ สำหรับหัวข้อนี้นะครับจะแนะนำวิธีการหาข้อมูลซ้ำในคอลัมน์เดียวกันนะเปรียบเทียบระหว่างนะครับโปรแกรม Microsoft Excel กับนะครับ Microsoft Access นะครับเพื่อเป็นทางเลือกนะครับสำหรับการทำงานนะครับ วิธีการจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลย มาดูวิธีการหาข้อมูลซ้ำในคอลัมน์เดียวกันนะครับใน Excel กันนะครับ ตัวอย่างนะรายชื่อผู้สมัครนะมีข้อมูลอยู่ สอง คอลัมน์นะครับอ่าผมจะให้นะครับอ่าโปรแกรมช่วยหาข้อมูลนะครับในคอลัมน์ที่ หนึ่ง ก็คือเป็นรหัสผู้สมัครว่ามีข้อมูลนะครับ รหัสไหนซ้ำกันบ้างนะครับอ่าเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือให้เราคลิกเลือกข้อมูลนะครับอ่าที่เป็นตั้งแต่เซลล์แรกนะกด Ctrl Shift แล้วก็ลูกศรลงนะครับก็จะเป็นการเลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับทุกรหัสนะครับ จากนั้นไปที่แท็บ Home นะครับไปที่แท็บ Home นะครับมาที่คำสั่ง Conditional Formatting นะครับแล้วก็ Highlight Cell Rule นะครับแล้วก็มาที่ Duplicate Value นะครับ จากนั้นเราก็เลือกนะครับว่าต้องการที่จะนะครับจัดรูปแบบแบบไหนนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีรูปแบบสำเร็จมาให้ แล้วก็จัดรูปแบบเองนะ ในที่นี้ขอใช้รูปแบบสำเร็จนะครับก็คือ red fill with dark red text นะครับคลิกโอเคนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีรหัสที่ซ้ำก็คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับนะครับอยู่นะครับแค่นี้เนาะต่อมานะครับ ถ้าเราต้องการหาที่เป็นนะครับชื่อนะครับผู้สมัครซ้ำเราก็ทำแบบเดิมนะ คลิกที่ข้อมูลเซลล์แรกกด Ctrl Shift แล้วลูกศรลงเนาะไปที่แท็บ Home Conditional Formatting นะครับ Highlight Cell Rule แล้วก็ Duplicate Value นะครับอ่าแล้วก็เลือกรูปแบบแล้วก็โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับรายชื่อผู้สมัครก็จะมีอยู่สอง Record ที่ซ้ำกันก็คือรหัส ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะ Student ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับลองมาดูที่ชีตรายชื่อผู้เข้าสอบบ้างนะครับก็จะมีผู้เข้าสอบอยู่จำนวนหนึ่งนะมีคะแนน Math คะแนน Eng นะครับเราต้องการหารหัสที่ซ้ำกันว่ามีไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็คลิกเลือกข้อมูลนะรหัสผู้สมัครนะกด Ctrl Shift ลูกศรลงนะครับ จากนั้นไปที่แท็บ Home Conditional Formatting Highlight Cell Rule แล้วก็เลือก Duplicate Value แล้วก็โอเคนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลในชีตนี้จะไม่มีรหัสซ้ำกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งที่ถูกจัดรูปแบบตามเงื่อนไขเนาะ ต่อมานะครับจะมาดูวิธีการหาข้อมูลซ้ำในคอลัมน์เดียวกันด้วยนะโปรแกรม Microsoft Access นะครับตอนนี้เรามีตารางข้อมูลอยู่ สอง ตารางเหมือนใน Excel Worksheet นะครับตารางแรกเป็นรายชื่อผู้สมัครเนาะตารางที่ สอง เป็นรายชื่อผู้เข้าสอบนะครับอ่าคราวนี้เราจะมาดูวิธีการหาข้อมูลที่ซ้ำในรายชื่อผู้สมัครนะเริ่มต้นนะครับอ่าเลือกอยู่ที่รายชื่อผู้สมัคร จากนั้นไปที่แท็บ Create เนาะไปที่แท็บ Create แล้วก็เลือกคำสั่งนะ Query Wizard นะ Query Wizard นะครับแล้วก็เลือกคำสั่งที่ชื่อว่า Find Duplicate Query Wizard นะครับคลิกโอเค นะครับจากนั้นเลือกว่าเราต้องการหาข้อมูลซ้ำในตารางไหนนะในที่นี้ก็จะเลือกตารางที่ชื่อว่ารายชื่อผู้สมัครนะ อ่าแล้วก็คลิก next ต่อไป จากนั้นขั้นตอนนี้ก็คือเราต้องการหานะครับ ค่าที่ซ้ำนะครับใน field ไหนนะครับสมมติบอกว่าต้องการหาค่าซ้ำใน field Application ไอ ดี นะเราก็เลือก Application ไอ ดี แล้วก็คลิกเครื่องหมายนะครับย้ายไปด้านขวานะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราจะหา field ที่มีค่าซ้ำกันใน field ที่ชื่อว่า Application ไอ ดี นะครับคลิก next ต่อไป นะครับคราวนี้ขั้นตอนนี้ก็คือนอกจากผลลัพธ์ที่ต้องการโชว์ขึ้นมานะครับเฉพาะรหัสที่ซ้ำนะเราต้องการดูอะไรควบคู่ไปด้วยนะครับเราไม่ได้ต้องการดูแค่รหัสเราอยากจะรู้ว่ารหัสที่ซ้ำเนี่ยมีชื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือก field มาเพิ่มได้ในที่นี้ขอเลือก field ที่ชื่อว่า application name มาด้วยนะครับก็ย้ายไปด้านขวาเนาะ ต่อมาคลิก next ถัดไปนะครับตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อ query นะครับก็คือแบบสอบถามนะครับที่เราต้องการหานะครับข้อมูลรหัสซ้ำนั่นเองนะครับแล้วก็คลิก finish นะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาว่ารหัสที่ซ้ำมีสอง record นะก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ชื่อก็คือ student name ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับลองมาหารายชื่อผู้เข้าสอบที่มีรหัสซ้ำกันบ้างนะครับก็ไปที่แท็บ create นะครับ query wizard เนาะเลือก Find duplicate query wizard แล้วก็โอเคเลือก table ที่ชื่อว่ารายชื่อผู้เข้าสอบนะครับคลิก next ต่อไปเลือก field ที่ต้องการหาค่าซ้ำก็คือ field ที่เป็นรหัสนะครับรหัสนะครับเราก็ย้ายไปด้านขวา จากนั้นคลิก next ถัดไป นอกจากนะครับแสดงผลรหัสที่ซ้ำแล้วต้องการดูข้อมูลอะไรควบคู่ไปด้วยไหมสมมติอยากดูทั้งหมดว่านะคนที่ซ้ำนะคะแนนสอบนะครับเป็นยังไงนะครับเราก็ย้ายไปด้านขวาทั้งหมดคลิก next ต่อไปแล้วก็นะครับตั้งชื่อนะครับ query นะครับขอใช้ตามค่า default นะครับแล้วก็คลิก finish นะครับผลลัพธ์ก็คือนะครับไม่มีนะครับรหัสผู้เข้าสอบคนไหนนะครับที่นะครับซ้ำกันเลยสำหรับนะครับตารางที่ชื่อว่ารายชื่อผู้เข้าสอบนะ อันนี้ก็เป็น วิธีการตรวจสอบข้อมูลนะครับที่ซ้ำในคอลัมน์เดียวกันหรือใน field เดียวกันนะครับด้วยโปรแกรม Microsoft Access นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะเป็นทางเลือกในการหาข้อมูลที่ซ้ำในคอลัมน์เดียวกันระหว่างใช้ Excel กับ Access นะครับ